หากเกิดเหตุจำเป็นขึ้นมานะครับเงินก้อนนี้สามารถหยิบใช้ออกมาได้เลยทันที ทีนี้เวลาที่คุณเห็นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากผลตอบแทนที่งอกเงยแล้วนะครับคุณสามารถเลือกใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆของเขาได้ด้วยนะ เริ่มเก็บเงินก้อนแรกได้จัดการยังไงต่อดี เงินเก็บก้อนแรกครับที่อุตส่าห์อดทนอดออมเนาะนะฮะจนรวมเงินไปได้หนึ่งก้อนนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากเอาเงินเก็บก้อนนี้เนี่ยเอาไปทำให้มันงอกเงยมากที่สุดเนาะนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะมองถึงในเรื่องของหุ้นนะฮะมองถึงในเรื่องของกองทุน แต่ถ้าผมบอกคุณว่าเงินเก็บก้อนแรกนี้คุณควรใส่บัญชีเงินฝากไว้เฉยๆคุณจะคิดยังไงครับซึ่งทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้พร้อมๆกันครับสวัสดีครับเทสนะครับธนสิทธิ์ปังสมบูรณ์สุขฮะคลิปนี้นะครับอยากพาทุกคนมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเงินเก็บเนาะนะครับหลังจากหลายๆคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพาทุกคนพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของเป้าหมายการเงินไปนะครับซึ่งหากใครมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับคุณสามารถไปฟังคลิปเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายการเงินย้อนหลังได้นะครับทั้งใน channel ของเราต่างๆเนาะแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและปัจจุบันตอนนี้เราก็ยังเปิดรับปรึกษานะครับเกี่ยวกับเรื่องการเงินวางแผนการเงินอยู่นะฮะก็หากใครสนใจสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้ที่หน้าเว็บไซต์หรือว่าพิมพ์สนใจที่คอมเมนต์ด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับส่วนวันนี้นะครับอยากพาทุกคนมาพูดคุยกันครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินเก็บก้อนแรกเนาะว่าทำไมตอนต้นคลิปผมถึงบอกคุณว่าเงินเก็บก้อนแรกของคุณควรใส่ธนาคารไว้เฉยๆซึ่งแน่นอนครับมันคงขัดกับความเชื่อของหลายๆคนเนาะนะครับทั้งในเรื่องของเงินเฟ้อนะฮะว่าถ้าสมมุติเราเก็บเงินของเราไว้เฉยๆนะครับหรือว่าฝากธนาคารไว้เฉยๆเงินเก็บของเรามันก็จะโดนเงินเฟ้อเนี่ยกัดกินหมดเนาะนะครับหรือว่าหลายๆคนที่เชื่อใน compound interest rate compound return rate นะครับก็คือถ้าสมมุติเราเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้ที่มันได้อัตราผลตอบแทนที่สูงเนี่ยเงินของเราก็จะเติบโตแล้วก็งอกเงยได้ค่อนข้างเยอะนะครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้ฮะเหตุผลข้อที่หนึ่งเลยนะครับคือเผื่อเหตุจำเป็นเนาะนะครับก็คือเรามีเงินก้อนนี้หนึ่งก้อนครับผมซึ่งแน่นอนนะชีวิตเราเนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนเนาะนะครับทีนี้ถ้าสมมุติเงินเก็บก้อนนี้ของคุณนะครับคุณเอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มันมีความเสี่ยงสูงอย่างเช่นหุ้นกองทุนคริปโตนะครับซึ่งแน่นอนนะว่าสินทรัพย์เหล่านี้เนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงที่สูงและมันก็แลกมาด้วยกับในเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่สูงเนาะนะครับแต่ทีนี้เวลาที่เรามองเนี่ยเรามักจะมองด้านเดียวครับก็คือมองในเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่สูงแต่เรามักจะลืมมองในเรื่องของความเสี่ยงเข้าไปด้วยนะครับดังนั้นเวลาที่เราเกิดเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงินแล้วเรามีเงินเก็บก้อนนี้ก้อนเดียวผมเชื่อว่าถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับคุณเพียงแค่อยากได้เงินเก็บของคุณเนี่ยนะครับเอาออกมาใช้จ่ายนะครับเอามาจัดการปัญหาต่างๆวันนั้นเนี่ยนะครับคุณจะลืมเรื่องของเงินเฟ้อไปแล้ววันนั้นคุณจะลืมในเรื่องของอัตราผลตอบแทนไปแล้วดังนั้นเงินเก็บก้อนแรกที่ผมพูดตอนแรกเนี่ยนะครับก็คือผมอยากให้คุณเนี่ยมองถึงในเรื่องของตัวเงินสดสภาพคล่องหรือว่าที่เรามักจะคุ้นหูกันว่าเงินสดสำรองฉุกเฉินเนาะก็คือหากเกิดเหตุจำเป็นขึ้นมานะครับเงินก้อนนี้สามารถหยิบใช้ออกมาได้เลยทันทีนะครับซึ่งโดยปกติแล้วตามคอนเซปต์เนี่ยของเงินสดสำรองฉุกเฉินเนาะนะครับเราก็บอกว่าคุณควรจะต้องถือเอาไว้นะครับสามเดือนถึงหกเดือนนะครับของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณนะครับแต่ทีนี้ในมุมมองของผมเนี่ยนะครับผมมองว่าแต่ละคน มีความเสี่ยงในด้านอาชีพเนี่ยแตกต่างกันออกไปเนาะนะครับดังนั้นตรงนี้ถ้าสมมติคุณประเมินแล้วว่าอาชีพของคุณมีความเสี่ยงสูงนะครับการถือเงินสดสำรองฉุกเฉินเนี่ยหกเดือนถึงสิบสองเดือนนะครับก็น่าจะทำให้คุณเนี่ยปลอดภัยมากกว่านะครับทีนี้นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณแล้วนะครับถ้าหลายๆคนมีคนที่อยู่ข้างหลังมีคนในครอบครัวที่จะต้องดูแลเนี่ยผมอยากให้คุณเผื่อค่าใช้จ่ายเหล่านั้นไว้ด้วยนะครับอย่างบางคนมีลูกเนาะบางคนมีพ่อแม่นะที่จะต้องดูแลนะครับก็อย่าลืมเผื่อเงินตรงนั้นเอาไว้ด้วยนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกเลยนะครับว่าหากเกิดเหตุจำเป็นจะต้องใช้เงินนะครับตรงนี้ผลตอบแทนหรือเงินเฟ้อเนี่ยนะครับเราคงไม่ได้สนใจเขาแล้วแหละนะฮะเราเพียงอยากได้เงินต้นกลับมาใช้สำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆเหล่านี้เท่านั้นเนาะนะครับดังนั้นแล้วเงินก้อนนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วเราก็มักจะเก็บในส่วนของตัวเงินฝากประจำนะครับเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากดิจิตอลเนาะหรือว่าในส่วนของตัวสลากออมทรัพย์ต่างๆตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาไปฝากได้นะครับซึ่งวัตถุประสงค์ของเงินก้อนนี้คือเราจะไม่ได้คาดหวังให้เงินมันงอกเงยเยอะมากครับแต่ว่าเราจะสามารถหยิบใช้ได้เลยทันทีนะครับตรงนี้เป็นประเด็นแรกที่ผมอยากพาทุกคนเนี่ยลองไปประเมินกันนะครับถัดมาข้อที่สองครับผมคือก่อนที่คุณจะเอาเงินก้อนนี้เนี่ยนะครับเอาไปเสี่ยงเอาไปลงทุนเอาไปทำให้มันงอกเงยเนาะผมอยากให้คุณเนี่ยถอยออกมาดูในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการใช้เงินนะครับซึ่งประเด็นนี้เราเคยพูดกันเอาไว้ในเรื่องของเป้าหมายการใช้เงินแล้วซึ่งหากใครยังไม่เคยฟังนะฮะสามารถไปดูฟังคลิปนั้นเนี่ยย้อนหลังได้นะครับก็คือให้คุณเนี่ยลองแบ่งวัตถุประสงค์ในการใช้เงินก้อนนี้ก่อนเนาะนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับเงินเก็บก้อนแรกเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มันมักจะถูกจ่ายไปกับเป้าหมายระยะสั้นนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะเรียนต่ออีกสองปีข้างหน้านะครับอีกสามปีข้างหน้าอีกหนึ่งปีข้างหน้าแบบนี้เนาะนะครับซึ่งเวลาที่เรามีเป้าหมายระยะสั้นแบบนั้นเนี่ยนะครับตรงนี้เงินของเราก็ไม่ควรที่จะต้องไปเสี่ยงสูงมากเนาะนะครับอย่างที่ผมบอกไปคือสินทรัพย์ที่มันเสี่ยงสูงนะฮะมันมีวัฏจักรของเขามันมีจังหวะที่ขึ้นมันมีจังหวะที่ลงทีนี้นะครับเวลาที่คุณไม่มีเวลารอเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้คุณเนี่ยขาดทุนได้นะครับซึ่งหนึ่งคีย์เลยที่ผมจับได้สำหรับนักลงทุนที่เข้ามาปรึกษาแผนการเงินมาพูดคุยกับเราเนี่ยคือหลายๆคนนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะนะแต่ว่าเขาเนี่ยไม่มีเวลามากพอครับให้เงินของเขาเนี่ยเจอกับจังหวะผันผวนนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณมีเงินเก็บก้อนแรกก่อนที่คุณไปลงทุนนะครับผมอยากให้คุณเนี่ยแบ่งเงินก่อนครับผมว่าถ้าสมมติเงินเก็บก้อนนี้จะใช้กับเป้าหมายระยะสั้นนะครับ หนึ่งถึงสาม ปีอ่ะคุณมีแผนจะทำอะไรนะครับบางคนอาจจะส่งลูกเรียนบางคนอาจจะเรียนต่อเนาะนะฮะบางคนอาจจะเก็บไว้เมนเทนบ้านแบบเนี้ยนะครับเงินก้อนนี้ก็ไม่ควรที่จะต้องเสี่ยงสูงมากนะครับแต่ถ้าคุณบอกว่าเงินก้อนนี้นะครับถอยออกมาคือฉันตั้งใจว่าฉันเนี่ยจะเก็บไว้เพื่อใช้ในยามเกษียณซึ่งถามว่าสมมุติวันนี้คุณอายุสามสิบห้าเนี่ยแสดงว่าคุณมีระยะเวลาอีกประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีถูกไหมดังนั้นนะครับเงินก้อนนี้ของคุณก็สามารถทนที่จะผันผวนได้ทีนี้เวลาที่คุณเห็นภาพแบบนี้เนี่ยนะครับนอกเหนือจากผลตอบแทนที่งอกเงยแล้วนะครับคุณสามารถเลือกใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆของเขาได้ด้วยนะครับอย่างตัวอย่างนี้ก็คือถ้าเงินก้อนนี้ใช้ในยามเกษียณเนี่ยนะครับคุณสามารถเอาไปซื้อในส่วนของตัวกองทุน เอส เอส เอฟ ก็ได้ อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับนอกเหนือจากเงินก้อนนี้จะงอกเงยแล้วเนี่ยนะครับเงินก้อนนี้ของคุณยังสามารถได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วยเมื่อคุณเห็นภาพของตัวเองชัดเจนเพิ่มมากขึ้นเนาะนะครับโอเคทั้งหมดนี้ก็เป็นประเด็นเล็กๆฮะที่อยากพาทุกคนมาพูดคุยกันครับสำหรับหลายๆคนที่ตั้งเป้าหมาย แล้วเริ่มเก็บเงินก้อนแรกได้เนาะนะครับก็ลองเอาวิธีนี้เอาทริคนี้เอามุมมองนี้นะฮะเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมสำหรับแผนการเงินของคุณละกันนะครับส่วนใครมีไอเดียไหนนะฮะหรือว่าคุณมีวิธีไหนนะครับที่คุณจัดการกับเงินเก็บของคุณนะครับแล้วคุณรู้สึกว่าเออมันเจ๋งอยากเอามาแชร์ต่อก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เผื่อผมจะเอาไปปรับใช้ในแผนการเงินของผมบ้างเนาะนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับหวังว่าน่าจะได้ไอเดียได้มุมมองนะครับเอาไปปรับใช้ให้แผนการเงินของคุณเนี่ยเหมาะสมสำหรับคุณมากที่สุดนะครับส่วนใครนะฮะอยากให้เราร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเงินนะครับปัจจุบันเราก็ยังเปิดรับอยู่เนาะสามารถคอมเมนต์นะฮะสนใจด้านล่างก็ได้หรือว่าเข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ Lumpsum เลยนะครับโอเคคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะฮะคลิปหน้าผมจะเอาความรู้การเงินดีๆอะไรมาฝากก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ